แม่นบ่ไข่หัน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุโขสุคนเนาะ เฮ็ดหยังเอาบ่บ่กล้วยนะ ใช้น้องวิวเอาหยังนะ สมุนเอาหยัง ผักกะแยงอือ
แย่งบ่พี่
ผักกะแยงแกงหน่อไม้ ฮะเก็บบ่แล้วเก็บบ่แล้ว เก็บบ่แล้วลูก
บอกมันทันตายเลย
เขียดน้อยพ่อแม่พี่น้อง
ใส่น้ำไว้อยู่
วิวเขียดน้อยวิว
เอาหมดเนาะ
อือตายน้องตายเลย
สอง
มกกินแล้วแล้วเนาะ เอ้ยระวังมันเต้นเข้าปากเจ้าเด้อ
สอง สี่ หก
วิววิว
สอง
แมงจันลูก
สี่
สบายดีก่อนสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่ะไม่รู้
เอาเท่าไหร่ เอาหมดบ่
ไม่ได้สบาย
เอาก็หนับมึงเด้อสามสิบสามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหก สามสิบ
เฮ้ยลูกระวังมันเต้นเข้าปากเลย
สองสี่สี่
ปลาแปรเก็บมาไหนฮะ
อืม
สิบหก
เออมันทำแหละเนาะเก็บแล้ว
สอง
เออเขาจีนี่ไม่ตกเลยปะ
สี่ หก
เออ
สิบ
แล้วหาเราเขาจี
สอง สี่สิบหก สิบ เจ็ดสิบ สี่สิบพันสองสี่ สองสิบสี่
เท่าไรนะ
เอาห้าสิบพันก็
แมงจัน ยังลูกนะ แมงจัน แมงจันเลย
สาวบิวติ๊กตอกสาวบิวติ๊กตอก นี่แต่คนเป็นกระบอกแม่เอ้ย
เอามาได้
อะไรนะ
ห้าสิบ เอา
ใช้ถือจ่ายนะว้าท้องปุ้งบ่
เด้อ โดย
อืมบ่แม่นบ่ก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
แม่น
เฮ็ดเด้
กำลังจะถ่วงว่าสะทองคือหุ่นดี
อืม แมงจันลูกแมงจัน
จะเดือนแหละ
ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
แปดแล้วผู้ชาย
โอ้ใกล้สิคลอดแล้วเด้อน่ะ
ที่ได้พักผ่อนแล้วเด้อ จะเดือนนะครัวก่อนนะ ปีสี่เดือนแล้ว
อืม
ปีสี่เดือนหาเดือนแล้ว
ยังข้าวจี้ใส่นมบ่นะ
บอกว่าใส่
โอ้ พาน้องวิวมาหาหมอมาลูกมา จึ๊บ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 เบิ่งแน่บ่อยากย่างน้ำพอแล้วลูกยืนยืนมานี่ วิวรี
มือเดียวพักเล็กกองอะไรเนาะไข่หมดไข่หมด
ไข่มดแดง
ค่ะเดี๋ยวกระโดดไปบอก
ลูกสาวมาหาหมอกัน
คำแล้วนี่เจ้า อ้วก
ของขวัญมันเกิดบ่ในโคง จะเอาเป็นครึ่งโลหรือเป็นยังไงมันจะครึ่งโลแสนหามันจะถือเป็นกอง
กองอันนี้แหละ
เศร้าเห็ดเป็นกองเอาจะกอง
ยังไก่ อ๋อไก่เป็นโตนะ
ของขวัญมันเกิดบ่เฮ้ยในคอหะบ่
โดยของขวัญไม่ตู้
จังเนาะ ใจขอบใจบ่หนาวบ่นุ่งเสื้อกล้ามนะ
บ่
เออเพิ่นส่วงไข่เลยเนาะ
ไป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 
ไปเจ้ายางก่อนนั้นแหละ ไปทางใดไปเอ้ยระวังลูก เบิ่งแต่แมงจันอยู่หั่นแหละ จันแมงจัน ไปก็กินน้ำ ซื้อเมื่อก็กินน้ำเขาบ่ได้ อ่ะ ไปได้เนาะไปทางนั้น แมงจัน
สวัสดีเพื่อนนะแม่ลูกสวัสดีค่ะ
จักจันกำลังจะตาย จักจันกำลังจะตาย จักจัน ซื้อยังเธอ วัววัวบาน ระวังเด้ ปลายังนะปลาหัวใหญ่บ่นะ ตรึงตรึง ลูกสาวข่อยได้แมงจันลูกสาวข่อย สั่นให้มันห้องดูลูกสั่นให้มัน กุ้งเมื่อพัดไหนอาทิตย์ ไปได้แมงจันห้อง
นู่นจันจันจันบ่
แน่นอนห้องจันจันชาวบุญจับแขนหลานนี่ หลานเจ้าบริยานอย่างนี้ค่ะ
ตามรถบุ่มเป็นพวกเป็นรถติ
แม่นย่างตามรถได้จังไง
เอาเอิก
รุ่นเอาแบบว่า
ปลาชมบอก มาลานนี่
นะครับอาลาน
เอาว่าซาลาเปานี่ เอาชื่อเพื่อนไปตู้แล้วกินชื่ออะไรแล้วเจ้าเอื้อ ชื่อไม่ไปตู้
ไประวังระวัง
อะไรก็ตามรถจะบุ่มไหน
เจ้าเจ้าเบิ่งรถดิ
จะบอกรถหุ่นหลานก่อย
ช้ำช้ำช้ำรถเจ้าบริยานได้บ่บางแน่หันห่า ในหัวมีแต่เพลงเสียงเพลงเลยล่ะ
ยาถึงเจ็ด
ซักซักยาถึงเจ็ดนะ เส้นเส้นกระทกได้ ระวังแงวหักด้วยเจ้า แอวลั่นปัดลั่นปัดโรด มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางดีๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างเวียนกันวิ่ง
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ลองเอากุ้งวางก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหอดเทือนแล้ว โอ้ยหอดเทือนบิวดีแล้วมาลูกมา
ลงน้ำเมลูกลงน้ำเมอ้วนไป
มาลูกมาเอามายังน้ำดุงนะ
อย่าเรามันอมเลย
เออ
มันอมเลย
เอาลูกมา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 โอ้ยอีหละกำแพงนี่แม่อ้าวบ่บ่บ่ยอมอีกไร
ลูกบัวหรอกลูกเอาไปไป
มึงแน่ มึงแน่ยืนกระเดวกระเดวพี่มามามา
แล้วว่าอย่า
อ่ะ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 จึ๊บ เอ้ยมาซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อันนี้อ่า อืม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  มามามาพ่อแม่พี่น้อง โอ้เจ้าเจ้ามาจับตะกร้าแล้ว โอ้ยเอาของกัน อึ๊บ อ่า มาหอดเฮือนแล้วสบายดีอยู่ผู้เดียวเย็นดีบ่ วะ กายสะเย็นวะเป็นได้กายสะเย็นห้อนบ่ สบายดีนางวิว
เป็นได้จ้ะ
ใบจับ
เป็นได้เบล
ล้างมือก่อนแป๊บเดียว
เย้ย
เนี่ยของไผ่เอาของไม่อ้วน
ไปกวดมันเอา
โอ้เฮ้ย
เป็นอะไรทดสอบดูหน่อย
โอ้ลมเนาะมันนี่เนาะ
หนาว
เนาะสร้างเป็น
หน่อยจะว่าลมจนหนาว อ้าว
ลมเย็นดีจ้า
ไปปวดปวดมันบ่ให้
เจ้ากะเพรานางเข้มเด้บืน
แกงขี้เด็กบ่
แมน ข่อยสิมากิน
แกงขี้เด็กกับจะกงด้วยบอยบ่ได้ไปจอดของเนี่ย
เอาข่อยคือเห็นหมูเห็นมาลายอยู่ในตู้เย็นเจ้านะ
ยังเห็นมูลมา
เอา
สิบนั่นดีใส่
มามามาสิเอาไปให้มา
อ่าอ่า
นี่เขาจี้ข่อยได้
ยัง ยังโมมา
เจ้าสิอยากมันข่อยจะบอก
หมูหมูไม่
เอาแม่มไปให้ลูกสาวก่อนนี่ เต้าแม่มข่อย ว่าจังได้ลูกสาว อ่ะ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  อาเจ๊เอียนเอาเฮ็ดจังได เฮ้ยแม่ยัง อ้วนไผ อ่าโอเค เช้าแล้วบ่ลูกเช้าแล้วบ่ บ่ได้ปวดหักว่าบ่นี่เช้าเลยเนาะ หมอใจดีซักยาให้ได้เช้าแล้วโย่เก่งเก่ง เก่ง <laughs> โอเค อ๋อลมแท้นี่บ่ โอ้โหสบายซื้อแมงจันทร์มาให้แม่ตุ อ๋อ ได้อันนี้เหนียวแท้อันกระเป๋าข่อย มีกระดาษเปียกบ่ บ่มีเนาะ โอ้ลมแห้งเลยเนาะ บอกแฟน
เอาได้ปาดเอาแบ่งกับเมื่อหอมได้ยัง
ทีมข่อย โอ้ยลมแห้งแท้เลยอันนี้ เฮ้ย จับหน่อยนะ
ไปละ ไป ไปไปสิบพัน กาแฟ แค่หกสิบหกสิบเจ็ดป่ะ
จะไปทานมันบ่เอ้ย จะไปทานมันบ่ บ่เอาเงินนะเอาเงินปากไปทานมันบ่
ไปปาดเลยได้ แต่กะสี่ห้า มีซีป่ะ มีซีขวดหนึ่ง
มันมีอันน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สี่แสน
อ๋อตัวเอาเงินใช้มา
สี่เซน
ใช้อันกระดาษทิชชู่
ว่าจะไปขายจะเคย มันชิวานได้กินข้าว
นี่นะ
ปากได้เอาเงิน
คอยหากระเมียนมือไปแล้วเนี่ย
เมียนมืออ๋อเอาเมียนใช้มือละ เรื่องไว้เอามือเอามือเมียน
ไอ้ลูกปาดใส่มันออกเลยค่ะ บายบายมือเปื้อนเลยกะ อืม
เมียนมือว่าเอาเพิ่นเมียนไว้ใช้อะนะมือเพิ่นน่ะ
สี่ หก
หอยจะซื้อยังหาหก จะซื้อยังหอดหาหก
กาแฟดีนะ
อืม
เป็นสามกล่อง
เพราะว่าต้องเอามีดทาน้ำมันก่อนยางมันจะบ่ติด
แต่พอมียางหรอกเว้ยมันชุบนะ
มีอยู่แต่กับนะ
อืม
ปานใด
แอบต้องลุก
โอ้ย
ดีมากเลยค่ะ
เลยรู้แล้วว่าเจ้าขี้เกียจลุกแล้ว
เอา เขาบอกอยู่เลยรู้นะเจ้าคนขี้เกียจ
รู้แล้วค่ะ
ไปนี่ยังเฉยก่อยก่อยเมื่อแล้วบาด
เฮ้ยเด้นี่
นี่ชีแล้วมามักมักมี่บ่
แมนยังไม่ได้ให้มีไอซีแล้ว
มีบุญมักอยู่
บักมี่ยังเคยบักมี่อันหนังวะ
พันมันมีพายมันสีติดอัน
อ๋อติดอันนั้นเนาะติด
ว้าว
ยาง
มันที่มียางอยู่
จังพ่อไม่ไงสีแล้วจังมูมัก
ยางไม่ใช่เนี่ย
บูดได้ถุงยางเปล่านะ พูดละในโต๊ะ ผมมีแล้วอันนี้ได้ช้อนปลานะ เอาเนาะเอา ถ้าเจ้าเอาก็เอาเลยข่อยก็ไม่ได้ว่าหยัง มีไงสีแล้วบ่มักมักมีอันนี้มัน
ทิชชู่เลยทิชชู่มันว่าดอกทางน้ำเนาะ
โอ้ยไม่อ้วนจังไดไม่อ้วนบ่ได้เห็นฮอตทิชชู่จ้า
น่ะสุด
ทิชชู่
อะไรก็แม่อ้วนอีกแล้ว
บ่ต้องใช้ดอกเพราะมันเป็นอย่างใช้ทิชชู่กะ
อ่ะชง
อืม
อ่ะต้องชงรู้ป่ะ
ไป
แล้วแต่
ถ้าแต่จะเอา
สองแล้วสองเลย
อืม
โอเคถามว่าแต่เราก็ยกตัวนั้นเมื่อไปเองนะเพิ่น
อืมเอาเนี่ย
เออ อ่ะชงก็พอแล้ว
เราให้คือเก่า
ไม่อ้วนเลยอ่ะบ่
อ่า
ข่อยคือ
มีอ้วนเบาเนาะไม่อ้วนมาก
มาเกีย
ข่อยยำติดข่อย
ไม่ดีมากเลย
อ่ะคอยสิกล้าเจ้าแถบไปเลย จ้า
แต่ลูกข่อยน่ะคือสิกินอยู่ เพราะลูกข่อยมัก
อืมไม่ใช่หมองหมองกินอันนี้
ฮะ
จนเนี่ย เอาจีให้แม่บ้าก่อน
เอากระเบงไหมสองก้อน
เออได้ก้อนเดียว
เป็นอะไรเดี๋ยวคนหาดอก เริ่ม เอาใช่ มาเกิดวันไหน
อืม
อะไรกันยากอยู่
อืม
เนี่ยก็ยังหยำอยู่นะ
อืม
โอเคค่ะ มาเลยค่ะอย่าเอาเมื่อกันเบิกกระตานะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยว
เนี่ยไปฟิตได้มันจะบอกก่อน
ไว้ค่ะ
แล้ว
ไปนะจ๊ะ ยังไม่ตู้เผาเมื่อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
โดยมาเมื่อแล้วนั่งเด้อ จับไปก็ได้ไปเมื่อแล้วดี ไป เมื่อกันทำไมวะ
ขอบใจแล้วก่อนเนี่ยเรามาชม
ไป แล้วว่าแค่บุญมุมีมารยาทนะฮะ
สบายดีไหมคะ
มือ มือกล้องกับข้ากินอย่างเดียว
เอ็นเอ็นกำลังคาเขียว
โดยไปก็เด้อโดย เด้อจับบุญก็มุมีมารยาทนะฮะ
ใส่ตรงอย่างไว้ดิ มาเลยอ่ะ
นะข่อยเอาตัวนี้
ดีป่ะ
อ่า
แล้วจะบอกเอา
เอาจะเอาเมื่อให้ลูก
เอา
ข่อย
เจ้าว่ามันยามันติดละเจ้า
เอาเอาเอาออกตัวนี้จะใส่ถุงนี่
เอาข้าวจีแล้วมันจีนั่นได้เฮ้ย
ไปไปไปเจ้าเจ้าไปใส่ถุงง่ายแม่เขาจีนี่เดี๋ยวมันแวบได้นี่
เอาวันนี้เอา
เอาตรงนี้
เออเออ เดี๋ยวเขาจีเจ้ามันแวบได้นี่
เจ้าก็ยามันติดเจ้าก็ได้เนาะ
ฮะ
ยามันติดเจ้า
เอาถ้าข่อยนะข่อยมากินก็ได้ มัดปากนะ มัดปากอันนี้ได้ปากถุงยาง
เฮ้ยน้ำหอมน้ำหอมหมานี่คือบ่มีเนาะ
น้ำหอมหมักมี่
เรามันผ่าน
น้ำหอมหมักมี่ก็อยากได้น้ำหอมหมักมี่ไป
แล้วเจ้าก็จะได้มันห้องไม่
ข่อยนี่ได้แบบว่าเพิ่นคือบ่ผลิตมาในน้ำหอมบักนี่นะคะมันหอมแบบว่ามาตั้งที่ในห้องอันหยัง
อืม อืม
กลิ่นมันชื่น
บอก
มันน่าหอมที่เก็บอันนั้นก็
เจ้าก็เอาเปลือกมันนี่แล้วไปเสียบ
อืม เสียไว้ทางบนหัวดิ
ให้พอดีหมดใจ
อ่ามาเริ่มพี่น้องกินมักมี่น้องนุ่น
มีน้องนุ่น
น้องนุ่นบ่เตียห้องน้องน้องห้องน้องสิให้
น้องยี่ไห้ดิแต่เราก็หายเมื่อเดียวนึงดิ <laughs> ว่าเรากี่หายเลย
อาหารเออดีใจเนาะแล้วก็ให้
อืม
อืมหวานหวานเนาะ
เวลาได้มาเจอฮะนะเนาะเราก็บ่เคยของมากเทื่อนะ
อืม ตื่นตัน ตื่นตันได้เจอเนาะ
ไปเลย เสียงว่าวเบี้ยวข้างในไป
มองนึงแล้วมันอยากช้ำเลยอะ
มันนั่นจะแบบว่ามัน
บอยมันจะชุกแต่หึงแต่ก็ชุกน้ำผึ้ง
อืม
ตัวมากขึ้นในกินมันหอมตัวตัวด้วยว่าชีจับมีดมาพายก็เลยอยู่นอนเลย
อืม หาใช้เงินเขาจี้ค่อย
จีจะบอก
อืม
จีจะเห็ดดิ
อืมเขาจี้ค่อยเฮ็ด
เห็ดและสิบหาพัน
เฮ็ดสิบห้าพัน
ให้เขากินบ่
นุ่มมันถือนุ่มมันถือกันหาพันนะเฮ้ย
เอาพระเจ้า พระเจ้าอยากกิน
อ๋อนมหะนะ
อืมนมอยู่ทงยางพุ่นได้
จนล้น
ในข้าวจี้นะกะ
โคตรพ่อแล้วแก
อะไรแม่งอ่ะ
มันไหลออกเบิด มันไหลออกเบิดในข้าวจี้นะ แม่นหรอวะ
เนี่ยแม่แน่นมเพิ่นนะ
เอานะ <laughs> นมเพิ่น
นมเจ้าใดนี่นะเขาจี้เขาจี้เจ้านมกับนมเจ้า
นม
อืมนมข่อยแหล้ว
นี่
เรากำลังเป็นเมนูอ่อนจังไหนดิ
อืม
เอาเอานมเราได้ใส่
เรากำลัง เรากำลังท้อง
กำลังตั้งครรภ์
อืม อันถ้าว่ากินก็กาแฟนะจ้ำเนาะจ้ำกาแฟเนาะ
แต่เราสิขอ
กาแฟได้กินเพื่อเก่านี่
ก่อนยี่สิบบาทเองเลยนะ
อืม กรอบเชียว
จะแรงบ่
แม่
อืม
ก่อนไหนสิบพันไหนกี่ก่อนไหนเจ็ดพันโอ้ย
โอ้
อืม
เจ้าอยากข่อยกับมาบอกโอ้ยหาเงินนี่
โดด โดดจับเอารถดิ
โหลดรูปโหลดภาพคอข่อยก็ให้แล้ว
ไป
นั่น
งาน
เอ้า
ไปอย่างกัน
เอา
ใช่
เอากิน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 สิปันให้หรอ
แม่นบ่ดิ แม่นบ่แม่นบ่เนี่ย
ลูกไปอยู่ผู้เดียวอยู่แด้หมูญาติไปไหนหมูแด้
<laughs> กุมอุ้มอยู่คนเดียวดิ
เดี๋ยวเฮ้ย
หึ
นอนได้ละ
เอานะ
บ่เห็นนะ
ในห้องเจ้า
มันหอมตัว ตู้
ในห้องบ่ได้อยู่
อืม ประตูอยู่ใช่ อืม
มันจันทร์ตู้หรือเปล่า
เอาไปเฮ็ดกินแมงจันแล้วบ่
ชื่ออย่างเนาะนะกิน
ตำแทงม่วงเนาะ
อืมดูอะ
อ่า มีตู้ไปกินนี่ก็บ่ตรวจเลย
ไปตุกน้ำใหญ่ดิเมื่อตุกหนึ่งเด้อ
ได้ห้ามบ่
เอามาอยู่ตุกหนึ่งแต่ว่าก็เฮยในมาอยากเอามาสองตุกเลยเพิ่น
อืม
อืม
กลุ่มหึงนี่เพิ่นบ่ เดี๋ยวเมื่อ
อ่ะเพื่อเมื่อเมื่อไร
มากับหมู่บ่
มากับหมู่
อืม
ลงใส่กลางลงใส่หน้า กับ
อืม
อืม
มาผักกะเพราเลยอัดมือเลย
อืม
อืม
แบบนี้บ่
เกลือเนื้อ
ว่าดาวสักนั้นบ่ ย่างจอดบ่
แม่น
เราเปิดเราบ่ได้เราบ่ได้ยิ้มบ่ได้หัวบ่
ยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่ เห็นอาแล้วทันทีแล้วจะไม่ยิ้ม
แล้วอ่ะ
เขินอาบ่
แล้วนี่แหละที่คอยดิอายแล้วแบบคือ คอยแบบด้านลบหน้าลบยังสินะเงิน
อืม ไว้รบด้วยแม่นข่อยมากอกทื่น
ถึงไผถึงอาหรือถึง
ตื้อนะ
เลยถึงพี่น้า
คิด เฮ้ยคิดดีแล้วว่าที่บอกคิดดีแล้วว่าดอกถ้าถ้าข่อยเป็นพี่นางก็กอกทื่น
ตายเนาะ
อืม
อืม
อย่านะสิ
อืม
อย่าแม้แต่จะคิดนะ
อืม
อ่ะ
อืม
ไว้จากตัวแรกของข่อยเป็นห้องแหบสองอันเลยบ่ะ
เจ็บแล้วไข่ ไข่กินเบิดเลย
น้ำเพียเปล่า
อืม อืม
น้ำเพียจะแจะเพีย น้ำเพีย
น้ำเจียวไข่ติดแขว
เนี่ย โอเฮ็ดอันนี้ว่าแซ่บดู
อืม ต้องย่างมันห่อนเนาะ มันห่อนได้กินแล้ว ถ้าเย็นเนาะ
เคยไปกินหม่องใดล่ะเคยไปกินบ่เอ็นทอด อันเครื่องบ่นะ มันมีเอ็นทอดปิ้งปิ้งเอ็นแซ่บ
เอ็นให้ให้ข่อยมาทอดให้กินก็ได้แล้วตัดตัดตัดเป็นขอเป็นขอแล้วก็ทอด
บ่แล้วมันแซ่บแล้วของเขาเฮ็ดน่ะ
เอาข่อยก็ต้องเฮ็ดแซ่บตัวเนาะข่อยก็
เปิดมือดิ่งไกลไป
อืมแนวนี้เนาะเฮ้ย
นะ บุญแล้ว
อืม
ออกบ่ได้ไปแล้วข่อยนะ
ลงเนาะนาวเนาะ
อืม
อืมติดเชื้อไปเด้
บุญเพิ่นลบ
แกขออยู่เพื่อนใกล้ก็คือขอไปอยู่บ่
ใช่บ่เจ้า
กายไปน้องเพื่อนเวียนไง
ไก่เนาะ
อืม
มาหาเนาะคนไกล
เพื่อนในแก่นนะ
กายมันผีจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนปล่อยดิ้นมันจะ
บ่ เออแถวนี้บ่จ้ะ
แปรแล้วเพื่อน
อืมทางไงอยู่สิเนาะ
ใช่อยู่ บนห้องไปอะไรดมเยอะ
กวนนะเนี่ยกวนนะเนี่ย กวนส้น
อืมปิดแกะ
อีหยังเถอะนะปลา
ใช่ปะ
ปลายังปลามก
ประมาณ
มามกวะ
เติมตู้แล้วอยากต้มอยากแก
ปลานี่แล้วเพิ่นมกนะเนาะ
เหมือน
ปลา
ปลาเป็นลาบเป็นก้อยเนาะ
บ่
ประมาณปลาโฮโป
หมกอะไรแบบมันเปื่อยปะ
ได้
ใช่จังโมเช่ บ่มันเลย
อืม
นี่
อันนี้เท่าใดห้าสิบ
ไม่
ห้าสิบหรือแสนนึง
ข้างหลัง
อันนี้คือพอยค่ะ ไปจังหวัดเทือนละติอืม
ทำอะไรนี่ ขาดได้เหรอ
ขาดบ่ได้
มาชื่อขนมไก่หม้อ เดี๋ยวไปบอก
อันละนอนนานบ่
อืมนั่นน่ะจ้ะ แล้วอันนั้นจะบอกไปจ้าแล้ว
บ่ฟัดเราอัน อันเลิกบุญแล้วก็ไปนาบ่
ไปนั่งไปแล้ว
อ่าเราคือเก่ง ไปผู้เดียวนี่ โอ้
โดย
อืม
อืมอะไร
เมื่อวานก่อนชื่อเรียกคือมือถือ
เอ้าหูอยู่นี่ เห็นขันแล้วอยู่ก็หูแล้วว่าเราซื้อขนม
ตาย
อืม
ชื่อขนมไม่หม้อ
เนาะ ไผรถไผเฉยนะ
อุ้ยมันเนาะ
อืม รถไผ รถสิ
ไปแล้วไปหาเพื่อนสิ
บ่ว่าเพิ่นห้วยซื้อบ่ได้ว่าว่าห้วยหาเฮา
ปกติแล้วก็เรียนอะไร อืมดก
อ่าลมเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้เสือทองกับสิเมื่อแล้วบัดนี้ ญาติแนะคำแล้วเนาะ
เอาไม่หมดจากเก่า
ฮะเออมากระแตบค่อย โอ้เดี๋ยวบื้นค่อยก็มากิน
เคยมาอยู่บ่
ฟังเบิ้ง
อย่ามามามือหนึ่งค่ะสามมือ มาสองมือค่ะสิบมือค่ะ
ว่าแบบน้อยใจเลย
ไม่ใจแล้ว
ว่าว่าแบบน้อยใจแม่แม่มือหนึ่งหายใจมือแม่สามมือหายใจมือ
อาถามรถซองเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ก็เอิงเนาะ
อ้าว
กลับไปมากก็ชอบไป
น้องวิวก็ใหญ่แล้วเนาะเอาแล้วฐานตัวนี้น้อยออกมาใหม่พอแล้วมากูมือก็ได้ มากูมือนี่ก็อีอ้วนนะมันก็บเล่นน้ำ มันใหญ่เลย มากะพากันนอนอ้าปากกันนี่เด้อเห็ดจัง
ไอ้บ่ชองอ่ะ
เอาแล้วนี่ก็เอา เห็นเห็นบ่ว่าอยู่
นี่
เห็นบ่ เฮ้ยอยากว่าเด้ ไปไปอุตส่าห์ถามอาการเพิ่นว่าน่ะ ไปถาม
เป็นห่วงว่า
เป็นห่วง
เออถามอาการว่าเพิ่นเป็นจังไดเขามันไล่หนีเจ้า
เมื่อไปอันว่าถ้าปลุงมันนั่นแล้วลุงคนอื่นก็ว่าการแซวเชียอยู่ว่าลุงบุญบอกวันเดียวลุงบุญ
อืม
อย่าว่าวันเดียวสินอนนี่ เราว่าแซวหมู่คนอื่นว่าลูกศิษย์ลูกหยังว่าโอ้ยแซว
เจ้าเจ้าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ว่าลุงบุญว่าว่าเดียว
ลุงบุญว่าขึ้นเสียงดังทั้งว่าทั้งหัวหนดลุงบุญว่ะ ปากเฮาสินอนนี่ ใจหัว
เมื่อพบกันบ่ย
กันนะ
ว่าดอกแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ก็สิเลิกเนาะ
ดอกแล้วสินะ
แตงโมง
เดี๋ยวเพิ่นเมื่อนเพื่อเพิ่นสินอนอ่ะนะ
สองทุ่ม เอออันนอนน่ะยังไปนอนดอก อ่า
สองทุ่มนะบ่ บอกไป
ยัง
ก็สองทุ่มสองทุ่ม
โอ้ยสิทุ่มทุ่มหนึ่งแหละ
เริ่มนึงแล้วนะหอยแล้ว
อืม
โอ้ยยังเก้านาทีหนึ่งเจ้ากะไรยังแปดนาทีหนึ่ง ป่าป่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวทองเมื่อก่อนบัดนี้
หนาวเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่า
หนาวก็ว่าหนาวที่ฮ้อนก็ว่าฮ้อนบ่
หนาวหนาว
ธรรมดาเขาอยู่ทำนี้เนาะ
อันเย็นๆพอดีไม่แห้งจำนี้เนาะ ไปเลยเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายด
เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะ
ี